สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม DJ.NOMAD และเกม Skylander เหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมทีมธาตุไฟกันนะครับว่าองค์ประกอบหลักๆเนี่ยทีมนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับอันดับแรกเนี่ยฮีโร่ที่มีเนี่ยเป็นตัวที่ชื่อว่า Eruptor นะตัวนี้เนี่ยมีมาให้ตั้งแต่แรกเลยแล้วก็มังกรแฟตวิงเนี่ยเอาไว้ heal นะครับซึ่งเป็น support หลักของทีมเรานะครับซึ่งจะทำให้ทีมเราเนี่ยมีเลือดส่วนตัวนี้เนี่ยความพิเศษของตัวนี้ใน Eruptor เนี่ยผมไม่ได้พูดไปว่ามันคือตัว tank tank damage ครับใช่มันคือตัว tank damage ซึ่งโอ้โหแบบ มันมันเป็นตัวที่ควรเอามาปั้นนะสำหรับทีมไฟแล้วก็ Smolden Dash นะครับตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวตัวระดับตัว main ตัว leader เลยเพราะว่าทำให้การโจมตีของธาตุไฟเนี่ยครับแรงขึ้นถ้าในทีมเราเนี่ยเป็นธาตุไฟเนี่ยก็จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมซึ่งความยากในการหาเนี่ยก็ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับส่วนตัวนี้นะครับ Inictor เป็นพี่ดาบของเราในดาบตัวนี้เนี่ยจิ๋วนะแต่แจ๋วพลังนี่ค่อนข้างรุนแรงเลย damage นี่สูงมากยิ่งอัพพลังไปแล้วเนี่ยอัพ skill ไปแล้วเนี่ยโอ้โห damage นี่ทะลุเป้าไปเลยแบบที่ผมเล่นมาเนี่ยมันจะมีทีมอ่าทีมธาตุจักรกลทีมทีมไฟทีมลมที่เป็นไฟฟ้านะแล้วก็ทีมไฟทีมนี้เนี่ยไปไวสุดแล้วเพราะว่าเล่นง่ายมากนะแล้วก็ตัวสำรองอย่างแฟลตวูฟเนี่ยก็คือเอามาต่อยอดได้หลังจากที่ตัวข้างบนเต็มเอาไว้เป็นตัวสำรองในการลงดันนั่นเองนะครับส่วนตัวอื่นๆที่อยู่ในทีมได้เนี่ยผมก็มีคนปั้นคาบูมมานะคาบูมก็ใช้ได้นะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ไม่เห็นละจะเห็นแค่หนึ่ง สอง สองนะสาม สี่นะครับห้าแล้วก็ หกนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยผมก็คาดว่าใช้ได้เหมือนกันใช้ร่วม combo กันได้ก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยชอบตัวละครไหนแต่หลักๆที่ยืน main เนี่ยก็คือตัวนี้เพราะว่ามันแทงได้ตัวนี้เป็น leader ตัวนี้เป็นตัว damage ส่วนตัวนี้เนี่ยแฟตวิงเนี่ยเป็นตัว support นะ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนละกันว่าเราจะไปตะลุยด่านหรือ พี วี พี ยังไงเรื่องด่านเนี่ยผมพาไปตอนนี้จนถึงระดับยากด่านที่สองนะจริงๆมันก็ลงต่อได้แหละแต่ผมหยุดเพราะว่าผมมาทำของนะฮะก็ต้องทำของก่อนของเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรมากแต่ก็พอใช้แล้วเรื่องการลง dungeon อะไรเนี่ยก็ ขอคัมภีร์ก็ลงได้กวาดล้างทมิฬตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ สองแสน กว่าแล้วนะครับแล้วก็ป้อมเนี่ยก็ลงได้ถึงระดับชั้นที่ห้านะครับผมชั้นที่หกนี่ยังไม่ได้ลงนะยังไม่ค่อยไหวนะครับแต่ชั้นที่ห้าเนี่ยไหวแล้วแต่ว่ายังจบในยี่สิบ turn ไม่ได้นั่นเองนะครับหอคอยลวงตาจริงๆเนี่ยได้เปรียบมากนะการทำสองดาวถึงสามดาวเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีตัวระดับฮีโร่มาอยู่ในทีมนะก็เป็นข้อเสียของทีมนี้ส่วนอันนี้เนี่ยหายากหายากมากเลยก็ยังลงได้แค่ชั้นสามอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมธาตุไฟวันนี้ก็จะพาไปดวลเล็กๆน้อยๆแล้วกันว่าเอ่อ skill เนี่ยมันดียังไงบ้างนะหาตัวที่ อ่าพลังไล่ๆเลี่ยกับเราก่อน มันไม่เชิงไล่หรอกอาจจะน้อยกว่าหน่อยนึงนะ ทีมนี้ก็น่าน่าตบดีตบเด็กครับตบเด็กโชว์เหมือนเดิมตบคนเก่งกว่าเดี๋ยวแพ้แล้วขายหน้าอายฮะ ก็ปล่อยเขาสู้แบบ auto ไปเลยแล้วกัน อ่ามาปุ๊บก็พ่นไฟเลยนะฮะปึ้มเนี่ยแรงมากเลย ตัวแท้งของเราเนี่ย damage เนี่ยมี skill หมู่แล้วก็ความแรงเนี่ยโอ้โหแม่ง สุดอะครบแล้วมันล่อตีนได้ด้วยนะคือศัตรูเนี่ยพอ skill ไปแล้วเนี่ยทุกคนต้องมาลุมกระทืบมันลงขันมันเพราะว่ามันเนี่ยไปยั่วยุไว้นะครับ เนี่ยอือหือ สุดยอดส่วน Modern Dad นี่ตอนนี้หน้าที่ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่ายัง super boost ไม่ค่อยได้เยอะนะครับก็ทำได้แค่นี้อยู่ อือหือส่วนเรื่องการลงดันเนี่ยลงได้เรื่อยๆตามพลังค่าพลังเราที่เราจะ boost ได้ครับก็ตามค่าพลังอ่ะคือไม่ค่อยมีปัญหาเลยทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ ที่ถ้ามีปัญหาในการไม่ผ่านด่านคืออ่ะพลังไม่พอแล้วก็ต้องไปฟาร์มหาเงินไปฟาร์มหาชิ้นส่วนอาเกียร์เนี่ยมาตีบวกนั่นเองนะครับทำให้เนี่ยมีค่าพลังเพิ่มขึ้นส่วนเรื่องการปลด limit เอ้ limit ในการตีบวกอะไรเนี่ยมันก็เร่งมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจำกัดแค่นิดเดียวนะครับซึ่งอาจจะต้องเติมเงินกลายเป็นสายเติมแล้วไปเอา ในส่วนอื่นเพิ่มเติมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคือแบบค่อนข้างโหดนะเดี๋ยวผมลองไปดูทีมที่คะแนนแบบอาจจะไล่ๆเรียกกันดูซิว่ามันจะแพ้ไหมนะครับสมมุติทีมโหเวลสิบเก้าเราเวลเท่าไหร่เนี่ย ผมขออนุญาตดูแป๊บนะผมเวลสิบแปดนะครับ ผมจะสู้เขาได้ไหมทุกคนคิดว่าสู้ได้ปะ ต้องลองดูนะต้องลองดูอ่ะผมลองดูแล้วกันไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะ อันนี้เขาก็เวลนำผมไปละแต่ว่าค่าพลังเนี่ยผมเยอะกว่า ตัวนู้นใช้อ่าตัวธาตุแสงมาสู้นะก็อยากเห็นเหมือนกันผมไม่ค่อยเห็นคนใช้ธาตุแสงสู้เลยนะก็อยากรู้ว่าธาตุแสงเก่งไหมนะครับ อือหือเปรี้ยงเข้าไปฮะ เรียบร้อยไปแล้ว Modern Dust หนึ่งตัวทีมนู้นเนี่ยบางทีตัวฮิวฮิวไม่ทันนะ Modern Dust นี่ก็โกงอย่างหนึ่งตรงที่เวลา เอช พี หมดหลอดแล้วมายังไม่ตายนะครับยังอยู่หละล้าด้วยอีก turn สอง turn นะครับ ซึ่งก็ทำให้เป็นข้อได้เปรียบเหมือนกัน แฟตวิงนี่ถ้า up skill เต็มนี่ฮิวเถื่อนมากเลยฮิวตามเลือดของตัวละครนั้นเดี๋ยวทุกคนลองดูนะถ้าถ้ายังไม่จบ turn เนี่ยตัวลาวาเนี่ย ตัวลาวาเนี่ยอ่าอิเนกเตอร์ป่ะอีแรปเตอร์เนี่ยมีเลือดถึงอ่า เจ็ดพัน นะครับฮิวทีนึงก็เกือบ สองพัน แล้วหรือเปล่าถ้าผมดูไม่ผิดเมื่อกี้นะ กระหน่ำเลยกระหน่ำเลยอือหือ โอ้โหนะฮะตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันเนี่ยไปได้ไกลอีกนะ เราสามารถทำทีมรองเนี่ยเอามาช่วยชุดหนึ่งก็ได้ง่ายๆเลยไม่ต้องไปอะไรระดับตัวระดับฮีโร่เลยไอ้ระดับตำนานเลยอย่างแรกที่ต้องทำเนี่ยฮีโร่เนี่ยเอาให้รอดก่อนนะฮะเพราะว่าระดับตำนานเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โห มันปลดล็อกลำบากแต่ระดับตำนานถ้าเป็น super boost ขั้นที่หนึ่งถึงสองก็เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่ครับแต่ในกรณีที่แบบไม่มีจริงๆเนี่ยก็มาทำตัวฮีโร่ก่อนก็ได้ไม่ได้ยากจนเกินไป มา มายังไง ยังไง อือหือ มีฮิวเลือดเต็มทีโล่ก็มีฮะ เปิดโล่เองได้ด้วย อื้อหือ ฮิวไปทีเลือดเต็มครับ ใครเจอเข้าไปก็ร้องเฮี้ยครับผม ทีมธาตุไฟเนี่ยเป็นทีมที่ ปวดหัวนะ มันจะมีสายระเบิดด้วย แต่ผมไม่ได้เล่นสายระเบิด ผมเล่นเป็นทีมไฟ ทีมไฟอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละว่า อืม ค่อนข้างโกง นี่รอลงกระถันน้องแฟดวินเตรียมตายได้เลยครับ จังหวะนี้ อื้อหือ ดอกละพันเจ็ด ทุ่มเข้าไปครับ ตอนนี้ฟันไปดอกละพัน ยังไง ยังไง จะฮิวตัวเองไหมไม่ ไม่ ฮิวไม่ทันแล้ว โดนเรียบร้อยลาวาหมู่ครับผม เรียบร้อยตายไปเรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นการทดสอบทีมธาตุไฟนะ สำหรับทีมนี้นี่ก็เตรียมปล่อยเรียบร้อยแล้ว ขี้เกียจเลย ผมต้องมานั่ง quest สามทีมอ่ะ โอ้โห ผมเปื่อย ผมเล่นไม่ไหวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมธาตุไฟนะ ใครชอบคลิปนี้ ใครอยากเล่นทีมธาตุไฟเนี่ยมีไกด์อยู่เยอะแยะเลย สามารถเล่นได้เลยทีมนี้เนี่ยไม่ยากหาง่ายทุกตัว เนี่ย อย่าง อย่างสโมเดอร์ดัสเนี่ยที่ผมหาเนี่ยผมพยายามหา ผมรู้ว่าผมใช้ สามสิบ โลในการหาอะไร หาโมเดิร์นแดช เพราะผมขี้เกียจรี หาโมเดิร์นแดชเสร็จ แล้วก็ปั้นเลย จะเห็นได้ว่าตำนานผมเนี่ยไม่ได้มีตัวอะไรเฟี้ยวฟ้าวเลยอย่างเงี้ย เฮรัสเนี่ยเพิ่งมาตอนหลังนะ แล้วก็ ผมก็ไม่ได้สุ่มตัวอะไรอ่ะ ผมเอาเงินมา boost มา boost ตัวละครเลย ทีแรกผมจะซื้อ cash ก่อน ซื้อ ซื้อ ซื้อเงิน ซื้อ อ่า ซื้อพลังงาน แล้วก็เปิดฟาร์มไว้ทั้งวันนั่นแหละ เปิดไป เปิดไปเรื่อยฮะ จนเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ ถือว่าดีนะ เป็นสายฟรีที่ โอ้โห ค่อนข้างน่ากลัวตัวหนึ่งเลย ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สำหรับทีมธาตุไฟนะครับผม ไปแล้ว